มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า จัดโครงการค่ายเยาวชนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สโมสรนายทหารสัญญาบัตรค่ายกฤษศรีวราอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรีภัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานเปิดโครงการค่ายเยาวชนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เพื่อให้น้องๆเยาวชนมีส่วนร่วมในการเสริมสร้างการรับรู้เป็นจิตอาสา และลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับประชาชนในชุมชนต่างๆได้รับทราบ และได้เข้าร่วมทำกิจกรรมสร้างเครือข่ายเยาวชนที่ดีในสถานศึกษาต่อไป มีเยาวชนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเข้ารับการฝึกอบรมและร่วมกิจกรรมทั้งนี้เยาวชนได้ลงพื้นที่รณรงค์เสริมสร้างการรับรู้ในชุมชนรอบค่ายกฤษศรีวรา หลังจากผ่านการอบรมเยาวชนทุกคนได้รับมอบใบประกาศเกียรติบัตร สำหรับการอบรมในครั้งนี้ได้ปฏิบัติภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน
ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางกองทัพบกนะครับ ที่ได้จัดค่ายกิจกรรมดีๆนี้ให้กับผู้นำเยาวผู้นำนักศึกษาของเรานะครับ ได้รับรู้ถึงประวัติศาสตร์ชาติไทย แล้วก็ยังได้ ลงชุมชนเพื่อสร้างความสัมพันธ์ให้กับเยาวชนกับชุมชนด้วยนะครับ